เปิดครัวทุกคนวันนี้พบกับเมนูหมูหันโอ้โหคอมเมนต์กันมาเยอะมากเลยว่าอยากดูเมนูนี้เพื่อให้สมกับการรอคอยเดี๋ยววันนี้จัดไปเลยกับหมูหันสองสไตล์สไตล์ฮ่องกงแล้วก็สไตล์กวางตุ้งแล้วคลิปนี้นะบอกเลยพีคในพีคเพราะว่าเราจะรู้กันแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณชายนางทำมาหากินอะไรแล้ววันนี้นะท่านประธานบริษัทที่คุณชายนางทำงานอยู่เนี่ยให้เกียรติมาที่บ้านด้วยคุณชายนางเลยบอกเดี๋ยวพี่นะจัดเมนูหมูหันต้อนรับท่านประธานเลยแอบกระซิบนะท่านประธานคนนี้ทุกคนรู้จักกันดีเขาจะเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอทำหมูหันต้อนรับท่านประธานกันก่อนเลยมาเริ่มที่สไตล์แรกกันก่อนเลยนะนั่นก็คือสไตล์ฮ่องกงสไตล์ฮ่องกงเวลากินนะเขาจะกินหนังกับเนื้อเนี่ยพร้อมกันเพราะฉะนั้นนะเราต้องเลาะเอากระดูกแล้วก็ซี่โครงด้านในออกก่อนแล้วก็แล่ผังผืดออกให้เกลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะสไตล์แรกสไตล์ฮ่องกงมาต่อกันที่สไตล์ที่สองเลยนั่นก็คือสไตล์กวางตุ้งสไตล์กวางตุ้งนะเวลาเขากินเนี่ยเขาจะกินหนังก่อนแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยไปทำเมนูอื่นเพราะฉะนั้นนะเราไม่ต้องเอากระดูกหรือซี่โครงด้านในออกแค่เลาะผังผืดออกก็พอขั้นตอนต่อมานะมาเสียบไม้กันอันนี้นะเป็นไม้สำหรับย่างหมูโดยเฉพาะเลยเสียบแท่งสแตนเลสเนี่ยเข้าไประหว่างเนื้อกับหนังแบบนี้แล้วสำหรับสไตล์ฮ่องกงนะเดี๋ยวเราจะต้องเอามีดเนี่ยมาบั้งไอตัวเนื้อด้านในด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเครื่องปรุงรสแล้วก็จะทาลงไปมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อแล้วก็เอาไม้นะมางัดเป็นกากบาทแบบนี้เรียบร้อยสำหรับสไตล์ฮ่องกงในส่วนของสไตล์กวางตุ้งเนี่ยอันนี้ทำไม่เหมือนกันนะให้เอาไม้เนี่ยวางไปที่ตรงกลางใช้เชือกเนี่ยมัดให้แน่นหลังจากนั้นมัดขาหมูให้แน่นเลยทั้งสองแบบเอาหมูมาลวกน้ำร้อนกันเอาน้ำร้อนๆนั้นราดเข้าไปที่บริเวณหนังหมูแบบนี้เพื่อให้หนังเนี่ยมันตึงเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆตอนแรกหนังหมูมันจะเหี่ยวๆทุกคนพอราดน้ำร้อนเข้าไปเท่านั้นแหละเป็นไงตึงเป๊ะมาทำสีย้อมหมูกันสองแบบสองสไตล์ที่ทำไม่เหมือนกันนะมาเริ่มที่สไตล์ฮ่องกงกันก่อนเลยน้ำเปล่าเกลือน้ำส้มสายชูเบกกิ้งโซดาจิ๊กโชแบะแซแล้วก็เหล้าขาวกับไวน์ขาวคนส่วนผสมทั้งหมดเลยให้มันเข้ากันหลังจากนั้นเอาอีตัวสีทาหมูเนี่ยราดลงไปที่บริเวณหนังแบบนี้ให้หนังหมูมันดูดสีก่อนเดี๋ยวตอนที่เราเอาไปย่างนะสีมันจะได้สวยแล้วก็กรอบมาต่อกันแบบที่สองแบบสไตล์กวางตุ้งบ้างน้ำส้มสายชูแบะแซซีอิ๊วดำแล้วก็จิ๊กโฉแล้วก็เอาอีตัวสีหมูเนี่ยราดเข้าไปที่บริเวณหนังเนี่ยเหมือนเดิมถ้าใครสังเกตดีๆจะเห็นว่าสไตล์กวางตุ้งนะสีมันจะเข้มกว่าสไตล์ฮ่องกงพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเอาหมูของเราเนี่ยไปผึ่งลมไว้ก่อนแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นเอาแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์นะมาปิดที่บริเวณหูกับหางของหมูก่อนเพราะว่าส่วนนี้มันจะไหม้ก่อนส่วนอื่นหลังจากนั้นทุกคนใส่เข้าไปเลยในหัวจรวดนาซาอบไปเลยด้วยไฟอ่อนๆเป็นเวลาสองชั่วโมงเพื่อให้หนังหมูเนี่ยมันแห้งก่อนเลยแล้วตอนนี้นะก็ครบเวลาสองชั่วโมงแล้วเตาหมูหันของเราก็พร้อมขอเชิญทุกท่านพบกับเป็นไงเต็มยศคุณชายนางบอกเพื่อให้สมกับที่ท่านประธานจะมาพี่ต้องแต่งตัวเต็มยศนิดหนึ่งและก่อนจะหั่นหมูนะเดี๋ยวเราไปทำเครื่องปรุงรสสำหรับหมูหันสไตล์ฮ่องกงก่อนเลยหอมแขกกระเทียมรากผักชีน้ำตาลทรายพริกไทยผงพะโล้ซีอิ๊วหวานน้ำมันหอยแล้วก็ซอสเย็นตาโฟ หลังจากนั้นปิดฝาแล้วก็ปั่นเลยให้มันละเอียดเทใส่กระมังแล้วก็พักเอาไว้ก่อนแล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะเราไปเริ่มหั่นหมูกันเลยเอาสไตล์ฮ่องกงก่อนเลยนะก็อย่างที่บอกทุกคนสไตล์ฮ่องกงเนี่ยเขาจะกินเนื้อกับหนังเนี่ยพร้อมกันเพราะฉะนั้นเวลาหั่นนะเราต้องหั่นให้เนื้อเนี่ยมันสุกแล้วก็ให้ด้านหนังเนี่ยนะมันกรอบแล้วก็ขึ้นสีสวยๆพอหั่นไปได้สักพักเดี๋ยวให้ดูสีคุณชายนะบอกสีประมาณนี้นะเอาออกไปพักก่อนแต่ยังไม่ได้มาต่อกันที่สไตล์กวางตุ้งบ้างสไตล์กวางตุ้งนาจะกินหนังก่อนแล้วก็ค่อยเอาเนื้อเนี่ยไปทำเมนูอื่นเพราะฉะนั้นวิธีการหั่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันถ้าสังเกตดูดีๆนะเวลาหั่นเนี่ยคุณชายนางจะเน้นหั่นไอ้ด้านหนังเนี่ยเยอะๆให้หนังเนี่ยมันกรอบสีสวยแล้วที่เห็นอยู่นี่นะทุกคนไม่ใช่ลูกประคบเป็นผ้าชุบน้ำมันทาไปที่หนังหมูแบบนี้ให้มันร้อนเร็วๆแล้วก็สีสวยๆแล้วตอนนี้นะท่านประธานบริษัทเนี่ยได้เดินทางมาถึงแล้วคุณชายนะบอกเดี๋ยวพี่ขอวางหมูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ไปประจบประแจงก่อนเป็นไงยืนรอรับเลยทุกคนโค้งคำนับเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็เปิดประตูเลยท่านประธานคนนั้นก็คือ ฝาแฝดคุณชาย โยกทุกคนโยกโยกหูยติงตองติงตองแบบนี้ทุกคนมีคนเดียวแค่นั้นแหละ สรุปเลยนะทุกคนคุณชายเนี่ยนะก็เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเล็กๆสองแห่งแล้วผลิตภัณฑ์ของบริษัทของเรานะก็จะเป็นสองตัวนี้เลยตัวแรกนะคือแชมพูมิลาเฮิร์บแชมพูที่ช่วยลดการขาดร่วงของเส้นผมตัวที่สองเนี่ยเป็นสบู่หน้าสดสบู่ที่ช่วยในเรื่องของหน้าขาวสว่างกระจ่างใสแล้วใครนะที่อยากดูคุณชายกับคนพากย์ในไลฟ์สไตล์แบบอื่นๆที่ไม่ใช่การทำอาหารเนี่ยสามารถไปดูได้เลยที่ช่องมิลาเฮิร์บไทยแลนด์แท็กช่องเอาไว้ที่ด้านล่างคลิปและเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะหมูหันสไตล์ฮ่องกงของเราเนี่ยได้ที่แล้วคุณชายนะบอกยกออกจากเตาก่อนแต่ยังไม่เสร็จนะเอาไม้ที่ขัดเอาไว้เป็นกากบาทเนี่ยออกหลังจากนั้นเอาตัวเครื่องปรุงรสที่เราปั่นเอาไว้ตอนแรกอ่ะมาทาเข้าไปที่ตัวเนื้อหมูแบบนี้แล้วเอากลับไปหั่นอีกครั้งหนึ่งให้ตัวเครื่องปรุงรสเนี่ยมันร้อนสุกแล้วก็หอมแล้วพอหมูหันสไตล์ฮ่องกงเสร็จนะไปต่อกันที่สไตล์กวางตุ้งเลยสไตล์กวางตุ้งเนี่ยไม่ต้องใส่เครื่องปรุงรสอะไรเลยเราแค่หั่นไปเรื่อยๆให้หนังเนี่ยมันกรอบแล้วก็ขึ้นสีสวยๆแล้วตอนนี้นะเสร็จแล้วทั้งสองแบบเข้าบ้านกันเลยแล้วท่านประธานนะก็ให้เกียรติในการสับหมูหันสไตล์ฮ่องกงของเราเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆใครชอบแบบไหนนะช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อย สักพักโอ้โห เปลี่ยนชุดอีกแล้ววันวันหนึ่งเขาใส่กี่ชุดเนี่ยคุณชายนะบอกพี่ต้องเปลี่ยนชุดให้มันเต็มยศได้หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวพี่นะจะเลาะหนังหมูให้ท่านประธานแล้วก็เอาตัวไขมันด้านในเนี่ยออกหั่นเป็นขนาดตามที่เราต้องการแปะกลับไปที่หมูและเรียบร้อยแล้วนะทุกคนขอเรียนเชิญท่านประธานเนี่ยลงมารับประทานหมูหันได้เลย พักพักพักกันเปื้อนพักพักพักกันเปื้อนท่านประธานโอ้ยมั่วซั่วไปหมดแล้ววันนี้นะเราจะกินหมูหันเนี่ยกับหมั่นโถและก็แกลมเลยด้วยผักก็คือแตงกวากับต้นหอมเอาหนังหมูเนี่ยนะแปะลงมาจิ้มเข้าไปกับซีอิ๊วหวานบอกเลยทุกคนคำแรกนี่ไม่เป็นไรแต่คำต่อไปอยากให้ทุกคนได้ดู หยดอือหื หวิดสูตรไปนิดเดียว แล้วหมูหันสไตล์กวางตุ้งนะเอาจริงๆอ่ะไม่ต้องจิ้มอะไรเลยทุกคนอร่อยแล้วเพราะมันมีอีตัวเครื่องปรุงรสอยู่แต่ถ้าเกิดใครนะที่อยากกินแบบแซ่บๆอ่ะสามารถกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยก็ได้แล้วพอเรากินหนังหมูสไตล์กวางตุ้งเสร็จนะให้เอาเนื้อเนี่ยไปสับเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปทำเมนูนี้เลยทุกคนทอดกระเทียมพริกไทยเดี๋ยวให้ดูโอ้โห เด็ดเลยเมนูนี้เอานะคะเปลี่ยนชุดอีกแล้วเหรอนะแล้วก็เรียบร้อยทุกคนกับเมนูหมูหันท่านประธานเชฟกระทะยักษ์จ้า